สวัสดีครับ ใครเนี่ยมองไม่ชัดเลย เป็นหมู่บ้านแนวใหม่ครับ แต่ไม่มีไฟฟ้า ขออนุญาตนะครับ ประจำเรื่องงานครับ โอ้
ปักปีละชุดอะค่ะเป็น ประเพณีกินวัว
วัวนี่ ก็วัวนะครับ อันนี้คือต้มน้ำซุปวัว และนี่คือเป็นบ้านดั้งเดิมของคนลาหูแดง นี่คืออะไรลูกระเบิดหรือว่าไงมานำเสนอหน่อย
โมจิคนดอย
สวัสดียามเช้าในเช้าวันที่สดใสบริเวณริมน้ำของครับในอำเภอปางมะผ้าช่วงนี้น้ำใสมากบรรยากาศน่ามาร่องแพมากครับทุกคน ตรงโซนใต้สะพานเขาจะทำแพให้นักท่องเที่ยวหรือคนที่ผ่านไปผ่านมาแวะมาทานอาหารเครื่องดื่มได้ด้วยนะครับ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นโซนซุปใบตองเกาะใบจากแล้วก็มีที่นั่งแช่เท้าด้วยนะครับทุกคน แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้มาที่นี่ครับ ผมเพียงแค่ผ่านมารับนางเอกเท่านั้นเองเพราะว่านางเอกนัดผมไว้ที่นี่ครับ เพราะว่าเธอบอกว่าเธอจะพาผมไปสู่บ้านบนดอยที่มีงานแต่งงานของชนเผ่าหนึ่งชนเผ่าที่เธอบอกว่าจะทำให้พี่แน่ประทับใจเพราะว่าเส้นทางโหดมากแล้วก็ที่สำคัญเจ้าสาวเป็นเพื่อนของเธอแล้วก็สวยมากเลยไม่อยากให้ผมผิดหวังในการเดินทางครั้งนี้ ผมก็เลยรีบมาทักเธอครับ ฮัลโหล สวัสดีครับใครเนี่ยมองไม่ชัดเลย ใครเนี่ย
จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้จ้ะคือไม่ได้เจอกันนานไงจำไม่ได้ต้องไปดูใกล้ๆครับจะได้เห็นหน้าเธอชัดๆหน่อย น้อง แสงอิงครับทุกคนนี่ วันนี้จะพาพี่ไปไหนเนี่ยนัดพี่มาเนี่ย
จะไปงานวิวาห์ค่ะ
วิวาห์ของน้องอิงหรือของใคร
<laughs> ของเพื่อนค่ะ
น้องอิงอะไรเพื่อนแต่งงานแล้วเหรอ
ใช่
แหมเสียดายจังที่ไม่ได้มางานแต่งน้องอิงอีกกี่ปีดิ
ยังไม่มีแฟนค่ะหาคู่ยังไม่ได้เลยค่ะ
ยังไม่มีแฟน ถ้าเอาคลิปนี้ไปก็ ไม่แน่แล้ว
<laughs>
<laughs> อันนี้คือบรรยากาศริมน้ำ ของนะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้คือมันจะแห้งแล้วใสมากปกติชอบเล่นน้ำไหม
ชอบเล่นมากค่ะ
จะเป็นนางเอกเล่นน้ำให้พี่หน่อยได้ไหมครับ
ยังหา location ก่อนนะคะงั้น <laughs> ขอแหล่งน้ำใสๆก่อนนะคะ
อย่างนี้ไงลงก่อนเลยลงก่อนไปงานแต่งนี้ก่อนไหม
<laughs> ไม่ไหวมั้งค่ะ
ลองเดินดูตรงนี้หน่อย
น้ำใส
พี่ไม่ได้เดินมาดูนานมากแล้วเนี่ยแต่ก่อนพี่เคยมาอยู่ครั้งหนึ่งครับทุกคนแล้วไม่เห็นว่ามันจะใส่แล้วสวยอย่างนี้ใช่พอลงมาข้างล่างนะครับโอ้โหสวยมากแล้วข้างบนที่เห็นมามันก็
มีแพด้วยนะคะตรง
ทำให้ผมสะดุดตาผมก็เลย แวะมาตรงนี้ครับนะ
สวยมากค่ะแถวบ้าน
กินข้าวก่อนไหมจ้าน้องอิง
ดีเหมือนกันอ๋อเดี๋ยวตรงนู้นรอแล้วค่ะเจ้าสาวรอ
เจ้าสาวรอเจ้าสาว
พิธีเริ่มแล้วค่ะ
พิธีเริ่มแล้วยังอยู่ไหนก็ไม่รู้หมู่บ้านที่จะไปชื่อหมู่บ้านอะไรจ๊ะ
หมู่บ้านผามอน
ผามอนอ๋อเหรอตรงไหนวะ เอาเป็นว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเดินทางกันดีกว่านะไม่งั้นเราจะไปไม่ทันนะครับ
ค่ะ
ไปน้องอิงจ๊ะ เดี๋ยวค่อยมาเล่นน้ำตอนเย็นก็ได้จ้ะไปร่วมงานก่อน
ค่ะ
ตอนนี้เราเดินทางมาถึง บ้าน
ว่านา
นาหลวงแล้วครับเปิด GPS มาครับเพราะว่าเจ้าสาวเนี่ยส่งตำแหน่งให้แล้วเราก็จะเลี้ยว ไปทางตามที่ GPS บอกตรงไหนวะเนี่ยเธอเล่นได้ป่ะดูดิน้องอิงนี่ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วน้องอิงก็มีเพื่อนมาด้วยนะครับเป็นหนุ่มหล่อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> น่ารักจังเลย เร็วนี่ใช่เปล่าเนี่ย
ดูในแมป
ใช่ไหมใช่ไหมอันนี้คือบ้านอะไรที่เราจะไปเนี่ย
อ่า ผามอนครับ
ผามอนนะครับทุกคน ก็เป็นใช่ไหม พอดี GPS มานี่คือผมงงว่าผมไม่ค่อยมั่นใจเนี่ยอากี้หลงไปรอบแล้วครับตอนนี้กลับมาสู่เส้นทางใหม่เดี๋ยวไปดูเส้นทางที่ใกล้ๆจะเป็นทางขึ้นเขานะครับว่าจะขึ้นได้ไม่ได้ยังไงแต่ผมบอกได้เลยครับว่า ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับเพราะว่าเราขึ้นดอยสูงวันนี้เราก็ไปมาแล้วนะทุกคน ทำไมเส้นทางมันไปบ้านคนวะเนี่ย <laughs> มันให้เลี้ยวขวาใช่ไหม
ค่ะ
ทุกคนเส้น พี่ว่ามันมั่วแล้วเนี่ยไหนดูดิ
น่าจะถามคนเสื้อแดงเมื่อกี้
ว่าหมู่บ้านผามอนใช่ไหมแต่มันมีทางอยู่ทุกคน
มันก็มีทางขึ้นไหนขูดหมอก
มันวิ่งเข้าผ่าหมู่บ้านเลยอ่ะ <laughs> มันใช่บ้านคนหรือเปล่าทุกคนลองดูครับตอนนี้คือเรามาตาม GPS พี่ว่าทางตันอ่ะอิง ไม่มีทาง <laughs> จะหลงก็ตอนนี้แหละ อิงมันไม่มีทางอ่ะ
อ้าว GPS อะไรอ่ะ
พี่ว่าขึ้นข้างบนมากกว่ามั้ง ไหนดูนี่อิงใช่ไหม ไม่ใช่นะจ๊ะพี่ว่ามันน่าจะเป็นเส้นทางนี้นะจ๊ะทุกคนจะหาทางก่อน <laughs> หลงทาง ทุกคนในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงทางเข้าบ้านผามอนจะได้ครับเลี้ยวประมาณ 3-4 รอบกว่าจะเจอป้าย <laughs> แล้วเมื่อกี้เพื่อนโทรบอกว่าไงนะ
ค่ะหลงทางแล้วมั้งเจ้าสาวบอก
เรา เจ้าสาวบอกหลงทางแล้วแล้วก็ที่สำคัญเขาบอกว่าเขากำลังจะขอทำขบวนขอกันแล้วนะ
ค่ะ
เป็นหนุ่มจากเมืองน้อยด้วยหนุ่มปากยอแหม ภาวนาขอให้ทันแต่น่าจะอีกสักพักหนึ่งนะครับเนี่ยเส้นทางก็จะเป็นเส้นทางขึ้นดอยนะครับทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตขับรถก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะทำเวลาเลี้ยวซ้ายนะ ในที่สุดเราก็เจอกับหมู่บ้านแล้วนะครับก็ตรงนี้จะเป็นหมู่บ้านผามอนครับก็จะเป็นหมู่บ้านแนวใหม่ครับแต่ไม่มีไฟฟ้าใช่ไหมเขาบอกว่ายินดีต้อนรับด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมองหาบ้านงานก่อน เพื่อนไม่เคยมาเลยใช่ไหมเคยมาไหมครับ
ไม่เคยมาครับ
นี่ครั้งแรกเหรอ
มาครั้งแรกเลยครับ
อ้าวเหรอ
ครับ
พี่นึกว่าเคยมาแล้ว
ไม่เคยมา
มีความลับอยู่ที่นี่ไงไม่เคยมาได้ไงเนี่ย หัวเราะอิงหัวเราะรู้กันแค่นี้พออิง
ค่ะ
รู้กันแค่นี้พอกันความลับเพื่อนไม่มีในโลก
ค่ะ ได้ค่ะ แต่เพื่อนคนนี้เพื่อนรู้โลกรู้นะคะ
เอาเหรอ อันนี้คือยังไม่ใช่นะ อันนี้เป็นหมู่บ้านชนเผ่าลาหูแดงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้มีด้วยนะ พี่ก็นึกว่าจะมีแต่ลาหูดำมีลาหูแดงนะครับที่ปางมะผ้า
ไปที่บ้านของ ผู้ใหญ่บ้านเลยค่ะ
บ้านผู้ใหญ่บ้านพ่อหลวงนะครับลูกสาวพ่อหลวงนะครับทุกคน
พ่อหลวง
ใช่แล้วว่าที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน มาถึงแล้ว คนน้อยดีเว้ย แต่ว่าไม่มีที่จอดรถ ตกลงเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาขอกันเป็นเรียบร้อยหรือยัง
กำลังมัดมือเลยค่ะ
ก็เข้าหอไปยังเนี่ย
นู่นค่ะเจ้าสาว
เจ้าสาวกำลังเข้าพิธีแต่งเลยคราวนี้ <laughs> ไม่มีที่จอดรถจอดนี้ได้ปะ มันลงได้อยู่
จอดตรงไหนดี
ทิมตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวจอดรถก่อนนะครับทุกคนพิธีกำลังเริ่มเลย น้องอิงจ้า ตกลงพิธีเขาเรียบร้อยไปยัง
ตอน
เหรอ
นี้ค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
แขกกำลังมาค่ะตอนนี้
ก็คือไม้ที่กินทานกินข้าวก็พอแล้วพอใจแล้ว
ค่ะทานกินข้าวเที่ยง
พี่น่าเขาว่าน่าจะเป็นแบบเรียบง่ายแค่นั้นแหละไปดูเจ้าบ่าวเจ้าสาวแต่พี่อยากดูชุดที่เป็นลาหูแล้วก็ พิธีการนิดหน่อยที่เหลือนะต้องไปมัดมือต้องอะไรด้วยป่ะไม่รู้อะ
เราไปมัดมือ
ป่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปในงานครับทักทายผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็
เจ้าสาวสวยมากนะคะ
ทางตัว จริงป่ะ โอ้เจ้าบ่าวเจ้าขออนุญาตนะครับ พระเจ้าเรื่องงานครับโอ้ คือเมื่อกี้น้องอิงว่าทองเส้นใหญ่มากไม่ได้ดูอะไร <laughs> อ๋อเจ้าบ่าวเจ้าสาวสวยมากโอ้หนุ่มเมืองน้อยหน้าตาดีสวัสดีครับ อันนี้ชุดลาหูเลยใช่ไหมครับลาหูแดงป้าทอ อลังการงานสร้าง แขกก็เต็มเลยอันนี้คือเป็นชุดของพี่น้องชาวลาหูแดงนะครับวิธีอย่างดั้งเดิมอยู่น้องอิงไม่ไปถ่ายรูปเราโอ้โห
ไปถ่ายรูปแล้วก็มัดมือแล้วเปิดมานี่แหละ
อิงจะไปมัดมือใช่ไหม จ้ะ
ก่อนนะคะ
ทุกคนครับแสงอิงจะเป็นสาวลาหูแดงครับนี่เจ้าสาว
จะเข้าพิธีแต่งงานโอ้ไม่ใช่
ไม่ใช่ เจ้าสาวไปเอาชุดมาให้ใส่เพื่อเป็นเพื่อนเจ้าสาว
โอ้ยสวยมาก
สวยมาก ดูเจ้าสาวก็สวยชุดก็สวยขนาดนี้เลย
สาวไม่ใส่ชุดนี้
อันนี้ชุดที่เคยใส่ในร่วมงานอะไรอะไรครับ
อันนี้เหรอคะ
ครับ
อันนี้เหรอคะ
ใช่
อันนี้ จะปักปีละชุดอะค่ะเป็นประเพณีกินวัวค่ะเขาก็จะตัดกัน
อ๋อ ก็ต้องน้องก็ต้องปักเองหรือว่าจ้างเขาปัก
ใช่ จ้างเขาตัด <laughs> เดี๋ยวนี้นี่วัยรุ่นนี่จะไม่ค่อยปักเป็นแล้ว
เอ อปีละครั้ง อ๋อครับนะโอ้เป็น
ชุดเจ้าสาวนี่แพง
แพงเดี๋ยวพี่ถามราคาได้ไหมเงี้ยราคาเท่าไหร่ชุดเงี้ย
อันนี้ไม่แน่ใจค่ะอันนี้
หลักหมื่นเนาะ
แบบนี้มันแล้วแต่ขนาดด้วยค่ะอันนี้น่าจะ18-19 บาทต่อเม็ดอะค่ะ
โอ้เป็นยังไงนะครับขออนุญาตดูใกล้ๆนะครับ
ค่ะ
คล้ายๆกับกระดุมเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ป้าโท
มันเป็นเม็ดเงินแท้
เอาเงินแท้ด้วยนะ
ใช่ค่ะอันนี้น่าจะประมาณ500
ป้า
เม็ดเองค่ะ
500 เมตร500 เมตรเอง18 10โอ้ก็เยอะอยู่นะครับ ขอบคุณครับแล้วผ้านี่คือเป็นผ้าที่
ผ้ามันมีหลายแบบค่ะผ้ามีหลายแบบแล้วแต่เราชอบเลยค่ะถ้าเป็นผ้า
ครับ น้องอิงเป็นสาว ลาหูแดงแล้วนะโทษครับ น้องอิง
หน้าตาดีทั้งบ้านเลย
เขาเป็นฝาแฝดหรือไงอะทำไมเหมือนกันเด๊ะเลยอะ
น่าจะเป็นพี่น้อง
พี่ว่าเป็นฝาแฝด
คนนี้ค่ะแฟนค่ะ อ๋อฝาแฝด
จริงอ่ะ
อันนี้แฟนพี่อันนี้แฟนน้อง อ๋อ
อ้าวแฝดพี่แฝดน้อง อ๋อว่าเป็นฝาแฝดหน้าเหมือนกันเด๊ะเลย อิงจะมีความหวังไหมถ้า ต้องถามพี่สาว
คนนี้
เอ้าอ๋อนี่เป็นแฟนพี่
แฟนน้องหรือเปล่า
ขอบคุณพี่สาว เป็นญาติกัน อะไรเนี่ยอิงเดี๋ยวเราจะขึ้นไปในครัวนะครับแต่ว่าดูบรรยากาศด้านล่างที่เขาใช้ฟืนในการทำอาหารก่อน นะครับฟืนก็จะเป็นแบบนี้เลยเอามาเก็บไว้เพื่อการใช้งานสวัสดีครับ
จะทำกับข้าวตรงนี้ค่ะ ค่ะ
ภาษาก็อะไรละหูแดง สวัสดีทักทาย
อาบูดายา
อาวุธยานั่นแหละอย่าลืมดิ ขึ้นครัวขึ้นครัวได้
ตรงนี้เป็นครัวทำกับข้าวกันหรือเปล่าคะ
ขอญาติคนแรกขอให้ขึ้นไปนะครับด้านบนจะเป็นญาติทางฝั่งเจ้าสาวนะครับ ก็เดี๋ยวจะขึ้นไปในครัวครับก็จะมีญาติๆมานั่งบนเรือนส่วนใหญ่คนจะมานั่งบนเรือนเป็นส่วนใหญ่ส่วนญาติทางเจ้าบ่าวจะนั่งอยู่ตรงโซนด้านล่างนะครับทุกคน คนเยอะมากสวัสดีครับ
สวัสดี
ครับขออนุญาตเข้าไปดูในครัวหน่อยนะครับ เชิญเลยครับ
ทำเมนูอะไรบ้างคะนี่ยำ มีหลายอย่างค่ะ จะทำยำวุ้นเส้น
อ๋อ น่าจะมีปกติเขาทำลาบแบบนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ ปกติเขาล้มหมูไหมเนี่ย ขออนุญาตดูหน่อยนะครับ อ๋อน่าจะมีทำอาหารแล้วก็จะมีลาบครับทุกคน ลาบก็ต้องทำ
นี่แม่หลวงแม่เจ้าสาว
อ๋อแม่เจ้าสาวเนาะอ๋อสวัสดีครับคุณแม่ มีลูกสาวกี่คนครับเนี่ย
ก็มีสามคน
มี3 คนแต่งงานหมดแล้วคนสุดท้ายแต่งไปเรียบร้อยแล้วคนดูอย่าว่าผมนะผมมาช้าไป <laughs> ลูกสาวคนสุดท้ายแต่งงานแล้วสวยมาก โอ้มีหลานรอผมมารอไม่ไหวแล้วครับ ผมปลดจะปลดเกษียณแล้วเนี่ย หลานกำลังจะเกิดทุกคนแม่เจ้าสาวน่ารักมากเลย อันนี้คือกระต้มต้มกระดูกอันนี้วัวหรือหมูครับเนี่ย เป็นหมู เหมือนหมูเหมือนวัวนะทำไมใหญ่จัง
วัวนี่
อ๋อก็วัวนะครับอันนี้คือต้มน้ำซุปวัว อันนี้น่าจะเป็นหมูครับ เครื่องในแล้วก็มีราบเลือดนะครับ นี่ช่วยกันแล้วก็จะมีพนักงานที่อยู่ตรงนี้อยู่นะครับคนไหนที่ทานมันก็ทานนะครับนี่
แล้วก็มียำ
อ๋อมียำวุ้นเส้นนะ ครับ
วันนี้มีเมนูต้มหมูใส่มันอาลูค่ะ
ครับอ๋อมีต้มหมูใส่มันอารูเนาะ
ต้มเนื้อ วัวแล้วก็ยำวุ้นเส้น
ครับ นะคนเยอะมากคนช่วยงานเยอะมากไม่เป็นไรเดี๋ยวเราออกไปรอข้างนอกนะครับทุกคนไปน้องอิงไปเดินเล่นนิดนึงก็แล้วกันพี่เมื่อกี้พี่ขับรถเข้ามาหมู่บ้านน่าสนใจมากเพราะว่า เป็นบ้านที่ดั้งเดิมนะ
ดั้งเดิมค่ะยังไม่มีไฟฟ้านะคะ
เออใช่นะครับตอนนี้จะเป็นโซนที่อยู่บริเวณทางหน้าเข้าบ้านเจ้าสาวนะครับ
เดี๋ยวถ่ายหมู่บ้านกำเดียวจะมาหา
และนี่คือเป็นบ้านดั้งเดิมของคนลาหูแดงนะครับเนี่ย เมื่อกี้ญาติเจ้าสาวเรียกเราไปกินข้าวอ่ะพี่
ใช่ค่ะเพื่อนไตเติ้ลรอข้างใน
เอ้าเราก็ไปสิ
เขาบอกจัดโต๊ะ VIP ให้
VIP นี่นะ
ค่ะ
VIP ผมอยากได้แบบนั่งคุกเข่ากินเอ้ยนั่งขัดสมาธิกิน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีฝั่งเจ้าบ่าว ไปกินข้าวก่อนเจ้า
ครับ ครับอันนี้น่าจะเป็นฝั่งเจ้าบ่าวเนาะ
แม่เจ้าบ่าวยังสวยเลยค่ะ
เออใช่นะครับเดี๋ยวเข้าไปด้านในก่อนนะครับไอ้เต้เต้
ไตเติ้ล อ๋อนู่น
อ๋อนู่นไปกินข้าวก่อนนะครับทุกคน
ค่ะ
น้องเติ้ล เขามีฝาแฝดด้วยอ่ะ เขามีฝาแฝดด้วยอ่ะเจ้าบ่าวมีแฝดด้วยอ่ะ
เจ้าบ่าวมีฝาแฝด ทำไมไม่บอกเพื่อนเลย
เออ พี่ก็งงอะไรวะหน้าเหมือนกันเด๊ะเลยอ่ะ แล้วคนไหนเป็นพี่คนไหนเป็นน้อง คนที่แต่งเป็นพี่หรือเป็นน้อง
คนที่แต่งเป็นน้อง
อ๋อเหลือพี่ชาย
เหลือพี่
อิงเหลือพี่ชายแต่ไม่รู้นะอย่างอื่นว่ามันจะมีอะไรบ้างเต้นที่แปลกๆเอาเหรอเอาเต้นจองพี่ชายเหรอ
พี่ชายโตสุดนี่คนนี้จองค่ะ
ไม่ใช่
ถอดแมสแหละ
ไม่แต่พี่ไม่เชื่อ พี่ดูอาการแล้วไม่ใช่อ่ะ
ความโป๊ะเป็นศูนย์
เดี๋ยวรับประทานอาหารกันดีกว่าอันนี้คือจะมีแกงนะแกงหมักหนุนเนาะ
แกงขนุนแกงหมากล้าง
อ๋อแกงหมักหนุนเนาะ แจกจาน โอ้นี่เครื่องดื่มที่ว่าเป็นน้ำมะตูมชั้นดีครับ
คั่ว
ลาบคั่วนี่
แล้วก็จิ้นหมูทอด
จิ้นหมูทอดนะครับ เติ้ลชวนพี่เจ้าบ่าวมาทานด้วยกันได้ครับ
เรียกมาเรียกเพื่อนมาทานด้วยกัน
อ๋อไปไหนแล้วไม่รู้ครับ
เอาแล้วเมื่อกี้มานั่งรอเหรอเอาไปถ่ายรูป
เรียกเพื่อนมากินด้วยกัน
อ๋อเดี๋ยวไม่กลัวความลับเปิดเผยไหม
ครับ ไม่มีความลับไม่เคยมีความลับ
เฮ้ยความลับไม่มีในโลกเชื่อพี่เรียนมา
เนี่ยค่ะ
เราชักจะรู้แล้วนะ
อีกนิดนึงอีกนิดจะรู้กันหมดแล้ว
โลกรู้แล้วจ้ะต้นไม่ทันแล้วจ้ะ อันนี้เป็นอะไรน้องอิงขนมนะ
ขนมค่ะ
อิงตามสบายจ้ะอิงไม่ต้องรักษาภาพพจน์อ่ะช่องพี่ก็คือภาพพจน์ไม่มีตั้งแต่ทีแรกแล้วจ้ะถ้าใครออกกล้องจ้ะ อิงสำลักเลย
แรง แรงมาก
ข้าวนี่ตั้งจะปลูกเองนะดูจากอาการแล้วจะเป็นข้าวเม็ดสีไงนะครับ
ปลูกแถวบนดอยนี่แหละ
นะน่ากินมากเดี๋ยวชิมข้าวเปล่าๆก่อน
โอ้แกงของโปรดเลย
ข้างใน เหนียวนุ่มมาก ก็เลย โอเคดีมากน้องอิง อุ้ย
อร่อย
ทำไมถึงรู้จักเพื่อนทำไมถึงรู้จักเจ้าสาวได้
อยู่โรงเรียนเดียวกัน
อ๋อนี่คือซีเลยป่ะ
ไม่ซี ซีกับเจ้าบ่าว
อ้าว คือเจ้าสาวนี่คือเป็นเพื่อนโรงเรียนเดียวกับเติ้ล
อ่า ไม่ใช่ครับ อยู่รุ่นเดียวกับเจ้าบ่าว
อ๋ออยู่แต่เจ้าสาวนี่คือเพิ่งมารู้จักวันนี้เหมือนกัน
รู้จักนานแล้ว
อ๋อเหรอ
เคยอยู่
ว่าจะพูดความลับมันแตกแต่ทีแรกแล้วจ้ะ รู้จักกับพี่เจ้าบ่าวเอาว่าใช่ป่ะตามนั้นแหละเท่าที่เข้าใจวันนี้ใครไปส่ง กลับกับพี่หรือกลับกับใคร
เจ้าบ่าว
กลับกับเจ้าบ่าว
จะเอาเจ้าบ่าวไปส่ง
<laughs> ตกลงเจ้าบ่าวจะส่งใครเติ้ลจะส่งเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวจะส่งเติ้ลนะเนี่ย เติ้ลน่ารักเติ้ลน่ารักเป็นน้องอีกคนหนึ่งนะครับนะ ก็น้องน่ารักแล้วก็เจ้าสาวก็เพิ่งรู้จักกันแรกน้องก็พูดน่ารักมุดมารยาทดีแล้วก็ช้างมาก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีผมก็รู้สึกผมชอบมากเลยบรรยากาศแบบนี้ อุ้ยลาบอร่อยมากอุ้ยลาบอร่อยมาก
ลาบคั่ว
ลองกินดูลาบคั่วลาบคั่ว
เขาไม่ทานลาบดิบ
กินมั้งแต่ว่าอาจจะแบบมาไม่ถึงเราไง
เอาให้แขก เป็นลาบสุก
โอ้นี่เจ้าสาวแต่งตัวจะสวยขนาดไหนดูชุดนี่โอ้โหเด้อ อนาคตเจ้าสาวแล้วเนี่ย
หาเจ้าบ่าวเป็นลาหูแดงก่อนนะ
แถวเมืองน้อยหน้าตาดีทุกคนพี่แนะนำเลยเชื่อพี่เต้นเรียนมา เต้นไปศึกษามาแล้ว โอ้ทุกคน ตอนนี้เขากำลังปรุงอาหารครับด้วยการที่นำพวกวุ้นเส้นแล้วก็ฮอทดอกนะครับ หมูยอ มาลวกน้ำนะครับ เวลาลวกเสร็จเขาก็จะเอามาใส่ในกระมังแบบนี้เลยใส่ในฝาชีเลย นะครับ เป็นวิถีชีวิตของคนที่นี่นะครับ สาวๆแม่บ้านก็ต่างก็มาช่วยงานเต็มเลยนะครับเนี่ย เมื่อกี้เขาเอาน้ำแข็งลงไปน็อกวุ้นเส้นนะครับ เส้นมันจะได้เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงนะครับ ทุกคน นะครับเนี่ย แล้วให้มันเส้นไม่ร้อนด้วย ดูทีมงานสาวๆมานี่ครับเนี่ย เห็ดหูหนูอะไรก็มาหมดเลย เห็ดนะอิง เรามาอยู่หลังครัวครับตอนนี้คือจะทำเมนูยำใช่ไหมที่เราขึ้นไปดูบนในครัวเนาะ มื้อเที่ยงได้กินยำวุ้นเส้นแล้วเว้ย นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายเนี่ยเขาทำอาหารเสร็จเขาก็จะเอาอาหารตรงนี้เลี้ยงแขกนะครับ เอาขึ้นเรือแล้ว บนเรือคนก็เต็มเลยครับเนี่ย อ่ะ แต่ว่าเราจะไม่ขึ้นไปอยู่บนเรือครับเพราะว่าบนเรือคนเยอะมากตอนนี้คือแขกเริ่มทยอยมาเพียบเลยนะครับ น้องอิงจ๊ะ
ค่ะ
นี่คืออะไรลูกระเบิดหรือว่าไงมานำเสนอหน่อย
โมจิคนดอยค่ะ
โมจิคนดอยเราก็นึกว่าหินประดับเพื่อความสวยงามดูแข็งปักเลย
อันนี้มันเสียแล้วนะคะทานไม่ได้แล้วเขาทานไม่หมดกันช่วงหน้าหนาวอะ
แล้วเก็บไว้ทำไมเนี่ย
ก็เอาไว้ให้ไก่ได้ค่ะเอาไปทุบ
ไก่ตัวไหน ไก่ตัวนี้วะแข่งงี้ไก่เราจะไปกิน
ก็เอาไปแช่น้ำสิคะทุบๆแล้วก็แช่น้ำมันก็เป็นข้าวนะคะเสียดายของค่ะ
อ่ะจริง อ๋อแล้วมันก็เป็นข้าวแป้งนะ ตกลงกินได้ไม่ได้ครับเนี่ยน้องๆ
กินต่อได้อยู่ไหมคะแล้วเอาไว้ทำไมล่ะคะ
อ๋อคือลาไม่ได้แล้วนะ เนื้อกินได้จะให้นางเอกผมกิน ปกติใส่ซิปอย่างนี้ทุกวันไหมเนี่ยหรือว่าใส่เฉพาะวันนี้
ทุกวันค่ะอยู่บ้านก็ใส่ค่ะ
ล่ะ โอ้เป็นสาวใส่ซิปที่น่าค้นหามากแต่โดนโทรศัพท์ตามตัวแล้วครับทุกคน สาวบ้านนี้เนาะ
ค่ะ
บนดอยก็มีสาวใส่ซิ่นไหม น้องอิง
ค่ะ
รอเจ้าสาวแต่งชุดปากกยอเดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่เราจะไปแอบนั่งอยู่หลังซุ้มกันต่อเพราะว่าน้องอิงเจอของดีอยู่ครับ <laughs> ไปมันมีอะไรให้น่าค้นหาหลังบ้านอยู่ ไปอัญเชิญขอบคุณนะครับตอนนี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วก็ เพื่อนเจ้าสาวหรือเพื่อนเจ้าบ่าว
คุณเจ้าบ่าวค่ะ
เอาเพื่อนเจ้าบ่าวมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวผมจะต้องล่ำลากันไปก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวงานจะยาวใช่ไหมครับเจ้าบ่าวบอกไม่หมดลังไม่ให้กลับกลัวหมดแล้วจะไม่ได้กลับนะ แต่นี่ก็สมใจอยากแล้วเมื่อกี้ไปเจออะไรนะเจอฝาแฝดของเจ้าบ่าว พอใจหรือยัง พอใจหรือยัง
พอใจมาก
พอใจมากแล้วแต่ว่าจะอยู่นี่ก่อนใช่ไหมหรือว่าจะกลับความพี่
เดี๋ยวฟังความพี่เลยครับพี่
อะ
<coughs> พี่จะไปไหนต่อ
พี่ก็จะไปตามทางอ่ะไม่รู้ว่าใจเต้นอยู่กับพี่ใจเต้นอยู่กับใครอ่ะ ฮะ เอ้ยไม่รู้
กลับไป
กลับเปล่ากลับไปไหม กลับใคร
น้อยหรือเปล่า
ไปเมืองน้อยหรือว่าเมืองน้อยใครจะไปเมืองน้อย
น้อยต่อ
พรุ่งนี้ค่อยไปเมืองน้อยอ่ะ
อันนี้ต้องไปเมืองน้อยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะไปพรุ่งนี้
อ๋อ เราต้องไปค้างได้ไหมครับ
ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าทางนู้นพิธีเขาเป็นยังไง
นะครับน่าจะก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆนะครับอวยพรแล้วอวยพรเองนะอยู่ด้วยกันจะมีความสุขนะครับเจ้าบ่าวเจ้าสวยเจ้าบ่าวก็หล่อเจ้าสาวก็สวย นะครับ โอเคน้องอิงงั้นเดี๋ยวเราล่ำลาไปดีกว่านะขอบคุณน้องด้วยนะครับนะ ญาติเจ้าบ่าวหน้าตาดีทุกคนเลย
เขินกล้อง
ไอ้เขินไม่กล้ามานั่งกันเลยรอบนั้น
ไม่ใช่ไม่ได้เขินกล้อง
เขินอิงจ้ะ
คิมิโนโตะ
เมียเขามาด้วยไม่เชื่อก็ถามเลยมีแฟนหรือยังครับ
โสดเติ้ลบอกว่าโสดไม่ใช่เหรอ โสดสนิทเนี่ย
อิงจะมาอิงจะไปเมืองน้อยไหม
งั้นพี่แน่คะบ๊ายบายค่ะหนูไม่กลับละล้อเล่น
อยู่นี่เนี่ย คนนู้นก็โสดคนนู้นก็โสดที่มาเสิร์ฟน้ำแข็งอ่ะ
ของไตเติ้ลไม่แน่คนนั้นของไตเติ้ล
คนนู้นต้นจองอ๋อคนนู้นต้นจองโอเคขอบคุณเจ้าบ่าวเจ้าสาวมากนะครับขอบคุณครับ ไป ไปอิงไม่ต้องเลิกความสวัสดิ์ตัวพี่เห็นอาการอะไรอิงเสียดายไหม เสียดายคนที่มาเสิร์ฟไอ้น้ำของน้ำแข็ง
อ๋อ คนนั้นของไตเติ้ลแน่คนนั้นของไตเติ้ล
คนที่เสิร์ฟไปก็จีเอาเติ้ลเหรอเมื่อกี้ก่อนกลับเขาอ้าแขนรับเลยไม่รู้จะรับใคร
คนนี้แน่ๆค่ะเพราะถ้าเขาอาบแบบนี้ก็รับน้องแน่เขา
รับคนนี้นะ
อย่างนี้แสดงว่ารับเติ้ลเนี่ย
ไตเติ้ล ค่ะ
เติ้ลโอกาสเดียว เชื่อพี่แข็งแรงมากคนนี้
เธอจะมีแฟนเป็นตัวเป็นตนเลยนะสุภาพบุรุษด้วยนะเติ้ล เธอต้องฝากชีวิตไว้กับเขานะ
รับรองว่าอุ้มเติ้ลได้อ่ะ อันนี้เติ้ลจะไปไหนกับพี่ไหนบอกจะอยู่นี่ไง
หาปลาฉันจะเอาเธอไปหาปลา
หาปลาไหวไหม
วันนี้จะไปหาปลาค่ะ
ไปหาปีได้ไอปีพี่ได้ไหม ขำว่ะเดี๋ยวเราจะไปนะครับเดี๋ยวให้ดูหมู่บ้านก่อนอากี้เราไม่ได้เดินมาใช่ป่ะเมื่อกี้พอดีเจ้าบ่าวเจ้าสาวดูเรียกเราไปทำพิธีแบบผูกข้อมือเราก็เลยไม่ได้เดินทางมาชมในหมู่บ้านตรงนี้ครับแค่ขับรถผ่าน รู้สึกว่าวิถีอย่างดีมากเลยแล้วก็จะมีงาน กินวอก็มีนะอิงนะแล้วก็จะมีงานกินข้าวใหม่ที่เขาบอกอุ้ยอิงบันไดสวยมาก
ใช่
นะ
อาบูดายาน่าจะไปงานแต่งหมดอะค่ะ
งานแต่งมาแล้ว นะครับก็ไว้น้องเขาก็บอกว่าถ้ามีโอกาสก็ยินดีต้อนรับแล้วเขาก็จะเป็นนางเอกกับพระเอกให้ด้วยนะครับ รู้สึกว่าแกเหมือนนางเอกพี่อยู่คนหนึ่ง เหมือนนางเอกพี่อยู่คนหนึ่งแต่อิงไม่รู้จักหรอก
ค่ะ
นะแต่พี่น่ารักมากแต่พี่จะพาอิงกับเติ้ลมาด้วย เพราะเติ้ลยังไม่สมหวังเรื่องความรักสักที เพราะคน
เติ้ลอยากไปเมืองน้อยอย่างเดียวละค่ะ
เมื่อกี้ก็ดูดีนะ ที่มาเสิร์ฟนั่นแหละที่อาแขนรับอ่ะ
<laughs> ยังไม่จบกับคนนี้อีกเหรอคะ
ยังจ้ะ นะครับ ถึงรถแล้วเดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อเดี๋ยวให้อิงเป็นคนพาไปในช่วงยามเย็นเพราะอิงบอกว่ามีเซอร์ไพรส์พี่แน่แล้วก็จะไปนอนแคมป์ด้วยนะ
ค่ะ
ในป่า เต้นไปไหม
เติ้ลจะอยู่เบื้องหลัง
ไม่ไป ไปเป็นตากล้องค่ะ
เต้นชอบอยู่เบื้องหลังหรืออยู่ข้างหลัง นะเงียบเงียบ เงียบ แต่ตอบไม่ได้จะไปแซวเติ้ลมากแต่เติ้ลไม่มาด้วยครับทุกคนเดินทางกันก่อนนะครับ โอ้โหทุกคน น้องอิงเปลี่ยนไปอะไรอ่ะคืออะไร
กระทะ
ชุดส้มกระทะ
อะไรคะ
ใส่ชุดนี้แล้วส้มกระทะได้เลย
ก็เนี่ยค่ะใช้ความสวยให้เป็นประโยชน์
อ๋อเนี่ยอ๋อคือนูนอยู่นู่น อิงก็เลย
มันหลุดไง
เขาไข่น็อตให้ อิงนี่ฉลาดมากเลย
ใช้ความสวยให้เป็นประโยชน์บอก
ในฐานะเป็นคนที่ทำพังไง <laughs> ใช้ความสวยเป็นประโยชน์ ตกลงกระทะเราเสร็จแล้วใช่ไหม ดีเหมือนกันเอาชุดนี้ทำกับข้าวก็ได้นะ
มันร้อน
จะไปใส่เยอะมันร้อนทอดไปเถอะ <laughs> ช่วงนี้ใส่เยอะแล้วมันร้อน ทุกคนเข้าใจตรงกัน น้องเขาเรื่องปกติเขาแต่งตัวเงี้ยจริงๆพี่ว่ายาวไปงวดที่แล้วมันสั้นกว่านี้นะ <laughs> พี่จำได้เลยไปที่วัดจันทร์มันโอ้โหน่ารักมากอ่ะ พี่เจ้าของเถียงทะเลาะกับเมียก็เพราะชุดนั่นแหละ